Every breath you take, and every move you make,
ขึ้นละ
every bond you break, every step you take, I'll be watching you every single day.
ขึ้นมา แต่
สวัสดีค่ะ
Every word you say,
เออ
you play, every night you stay.
ตรงๆเลยวันนี้นะคะ ใครใช้ภาษาในที่ทำงานไลฟ์นี้ตอบโจทย์เลย และฉันบอกเลยว่าเธอหาไลฟ์แบบนี้นานๆเนี่ย ฉันบอกเลยว่าหาไม่ได้ง่าย 1 ใช้ในที่ทำงาน 2 พูดยังไงให้ดูโปรขึ้น จะมีเทคนิค จะมีคำศัพท์ที่ฉันบอกเลยว่า ที่วิกบอกเลยว่า น่าจะมีหลายคนเข้าใจผิด ก็เลยแปลผิด ก็เลยพูดออกไปแล้วเราเข้าใจไม่ตรงกัน เข้าใจเขาผิด ฟังผิด พูดผิด มีหลายอย่างเป็นเทคนิคใหม่ๆนะคะ ที่บอกเลยว่าไม่มีในหนังสือถ้าไม่เคยทำงานกับฝรั่งบริษัทฝรั่งมาก่อนใครอยากได้เทคนิคนั้นจากดิฉันนะคะ วันนี้เราจะมีการแถมแบบว่าเอ้ยเราพูดแกรมมาผิดหรือเปล่า เลยทำให้ความหมายผิด ภาษาแกรมมาและประโยคคำศัพท์ที่ใช้ในที่ทำงานล้วนๆ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเอาไป apply ในชีวิตจริงได้ด้วยนะ เพราะว่าพูดยังไงให้ดู professional มากขึ้น ให้ดูสุภาพมากขึ้น ให้ดูแบบว่า เอ้ยเธอน่าเชื่อถือมากเลยอะเธอพูดอะไรฉันก็เชื่อเธอหมดนะคะ ใครพร้อมแล้วให้พิมพ์เลขหนึ่งมาด่วน ใครใช้ภาษาในที่ทำงานให้พิมพ์เลขหนึ่งมาด่วน แต่ใครได้ยินเสียงชัดหน้าชัดนะคะ ให้พิมพ์เลขอะไรดี ให้พิมพ์เลข6แล้วกัน เพราะว่าวันนี้วันที่ 16หน้าชัดเสียงชัดพร้อมเรียนนะคะ ให้พิมพ์ว่า 16 ในนี้แบบโดนใจมากใช้ภาษาในที่ทำงานพิมพ์เลข1มาด่วน ฉันบอกเลยว่าเธอไปหาก่อนเลยไลฟ์ใช้ภาษาอังกฤษที่ทำงานน้อยมาก วันนี้เนี่ยมันรวมเก็บเทคนิคทุกสิ่งอย่างสำหรับคนเอาใจคนทำงานโดยเฉพาะ คือแบบ เอ้ย ฉันใช้ผิดหรือเปล่าวะ อุ๊ย ฉัน stress เสียงผิดความหมายผิดเลยนะเธอ อุ๊ย ฉันใช้ tense ผิดว้ายแต่แล้วหยาบคายนางนี่ หรือแบบอะไรฉันเป็นเพื่อนเล่นเธอเหรอ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ ให้เมนเลข ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วเมนเลข1ได้ยินเสียงชัดหน้าชัดเสียงชัดเมนเลข6เริ่มงงแล้ว1กับ6 <laughs> รวมกันเป็น16พอดี สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาครั้งแรกพิมพ์ว่าแรก slash ด้วยชื่อเล่นให้แม่หน่อยเร็วไป แนะนำตัว หรือถ้าไม่ใช่ครั้งแรกก็แนะนำตัวมาก็ได้ค่ะ เผื่อแล้วว่าแบบเราจะแบบ make sure we all know each other พร้อมยังพร้อมยัง ในอีกไม่กี่วินะคะ เริ่มเลยไปเอาปากกงปากกามาจดเร็วด่วน เดี๋ยวแม่จะแจกเทคนิคที่ทุกคนจะแบบเฮ้ยมันแพงมากคุณอ้อสวัสดีค่ะ แพงมากไม่พอหาไม่ได้จากใน Google หาไม่ได้จากทั่วไป หาไม่ได้จากหนังสือนะจ๊ะ ฉันบอกเลยว่าวันนี้รัวมาก เริ่มต้นประโยคมาอันแรกคือว่าฉันว่าเราไม่เคยเจอกันนะคะ เธอใช้ผิดหรือเปล่า หรือเธอใช้ประโยคที่มันดูไม่สุภาพหรือเปล่า เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วย แม่บอกเลย apply ได้ด้วยนะคะ คุณปอยสวัสดีค่ะ คุณอ้อสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีใน 3 ช่องทางเลยนะคะ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบ ใครมาครั้งแรกพิมพ์ว่าแรก slash ด้วยชื่อเล่น ส่วนใน TT ขอใจให้แม่รัวเลย ขอใจให้แม่รัวเลย ขอใจให้แม่เร็วๆเร็วๆเร็วๆส่วนในสีฟ้านะคะ กดความรู้สึกมาได้กดความรู้สึกมาได้เลยค่ะ ฟ้าค่ะ นานๆมาทีค่ะ <laughs> เธอขำทำไม เธอมีเลสไนเหรอ ใครในที่นี้ใช้ภาษาในที่ทำงานพิมพ์ W ไม่แม่หนูจะเอาอันนี้แหละไป apply ในชีวิตประจำวัน พิมพ์ตัว D ก็คือ daily ค่ะมา ใช้ได้หมดจริงๆแล้วใช้ได้หมดเร็วๆ เธอ อย่าแบบ เฮ้ยใน TT อย่าหยุดพิมพ์นะ เพราะแม่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มใช่ไหมไม่รู้ว่าอะไรค้างหรือเปล่าช่วยแม่หน่อยพิมพ์อะไรก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วตอนนี้ประมาณ 500 คนแล้วจริงๆ ไม่ได้โมเมนะ เข้าไปใน TT สิรวมกับสีฟ้าด้วย เออโอเค ไปเร็วๆ อ่ะเริ่ม ใดๆเนี่ย TT ช่วยแม่หน่อย พิมพ์เข้ามาชื่ออะไรก็ได้พิมพ์หน่อยอย่าแบบ อย่าไม่พิมพ์ เดี๋ยวฉันจะคิดว่ามันค้าง เริ่มเลยเราไม่เคยเจอกัน วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช้ได้ทั้งคู่ประจำวันก็ได้ทำงานก็ได้ แต่ว่าจะหนักไปในทางทำงานหน่อย แต่ว่าสามารถนำไป apply ในประจำวันได้นะคะ เริ่มเลยประโยคแรก ฉันว่าเราไม่เคยเจอกัน เธอจะพูดว่าอะไรคะ มีคนมาทักผิด Oh are you Vic ฉันไม่ได้ชื่อวิกชื่ออะไร <laughs> ชื่อฉันเอง เราจะพูดว่าอะไร เอ้ย ฉันคิดว่าเราไม่เคยเจอกันนะคะอ่ะพิมพ์มาเลย ฉันคิดว่าอ่ะแม่เริ่มให้ก็ได้วะโอเคนะ แม่เริ่มให้ I think ไม่เคยเจอคืออะไร we ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่ไม่รู้ว่าจุดไหนในอดีตไม่รู้แต่เราไม่เคยเจอกันเราจะใช้ present perfect เริ่มแรกมายังแบบอุ่นเครื่องยังมีการบอกคำตอบอยู่นะคะ present perfect ก็คือ have has แต่ว่า have ใช้กับ we เพราะฉะนั้นก็เลยจะกลายเป็น I think we haven't met before จะใส่ before ก็ได้จะไม่ใส่ก็ได้ วันนี้ใครอยากเก่งพูดคล่องพูดไวนะคะแล้วพูดดูโปรต้องพิมพ์มาทั้งประโยคจะดีที่สุด I think we haven't met ทีนี้เนี่ยแม่อ่ะทุกคนแม่บอกเลยว่าข้อแรกเปิดมาเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้สุภาพที่สุด I think we haven't met before ได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่สุภาพที่สุด สุภาพจริง ๆ แล้วสามารถใช้ได้ทั้งชีวิตประจำวันแล้วก็ในที่ทำงานคือ เปลี่ยนจาก I think เป็น I don't think เทคนิคแรกคือเปลี่ยนจาก I think เป็น I don't think มาค่ะ I don't think We have met แล้วตามด้วยชื่อคนคนนั้น I don't think we have met John คือแบบการใส่ชื่อเป็นการเหมือนเพิ่มความสุภาพเข้าไปอีกว่า สมมุติว่าในกรณีที่เรารู้จักชื่อเขาละกัน ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ แต่การที่เราเริ่มต้นประโยคว่า I don't think we have met มีความสุภาพกว่า I think we haven't met นะI don't think we have met แล้วเพิ่มเติมคือใส่ชื่อนางเข้าไปด้วย ใส่ชื่อนางเข้าไปด้วยถ้ารู้จักชื่อ เพราะว่าเวลาในเชิงธุรกิจนะคะ หรือว่าในชีวิตประจำวันนั่นแหละ ถ้าเราเรียกชื่อเขาเนี่ยมันทำไม มันเจ๊งบงไปอะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ยทุกคน
Enter to Bluetooth.
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย แป๊บนึงนะ แม่ตบตีกับอีลำโพงก่อนมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
Bluetooth connected.
เออเลิศแล้วทำไมมันไม่ร้อง มันไม่ร้อง <laughs> ทำไมโทรศัพท์ไม่ร้อง เคยได้ยินภาษานี้ปะโอเคมาแล้ว <laughs> โอเค เออ I don't think we have met แล้วตามด้วยชื่อถูกต้องนะคะ อันนี้คือเทคนิคเลยในเชิงธุรกิจเนี่ย โดยเฉพาะคือว่าเวลาเราพูดชื่อเขาเนี่ย มันจะเป็นการให้เกียรติ แล้วก็พยายามจะสื่อให้เขารู้ว่าเราจำชื่อเขาได้นะ เราให้ความสำคัญกับเขาอ่ะ ไปต่อ ถ้าเราบอกว่า อุ้ยเราได้ยินชื่อเขาแล้วเขาบอกว่า My name's John, you can call me John หรือชื่อแบบว่า Elizabeth Alexandra อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันจำยาก เราจะทำยังไงดี ขอโทษนะคะ คุณชื่ออะไรนะคะ ขอโทษนะคะ เราจะพูดว่าอะไร ขอโทษนะคะ เราจะพูดว่าอะไรเร็วเธอ เธออย่าหยุดนะ เอางี้ในทีทีคะเราจะมาแบบว่าเร่งเร่งความแบบว่าเหนื่อยล้าง่วงนอน ให้พิมพ์แนะนำตัวมาให้หน่อยว่า you can call me แล้วตามด้วยชื่อเล่น หรือแนะนำตัวหน่อยแรกแล้วสแลดด้วยชื่อเล่นถ้ามาครั้งแรก หรือกดไฟลุกอะไรมาให้แม่หน่อยไป Pardon, what's your name again? อ่ะเริ่มเลย I'm sorry ขอโทษนะคะ I'm sorry ไป คุณชื่ออะไรนะคะ เราจะพูดว่าอะไร อันนี้แม่ให้ประโยคไปเลยนะ แบบให้คำตอบเลย แต่ให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาได้ไหม How do you say your name again? How do you say your name again? How do you say your name again? อันนี้ได้รับการพิสูจมาแล้วนะคะว่าสุภาพแน่นอน ดูดีแน่นอน เขาจะไม่โกรธ เขาจะไม่เกลียดเธอ เขาจะไม่วิ่งหนีเธอแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ excuse me เอ้ย ใครใช้ excuse me ให้พิมพ์ว่า oops oops ตายแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ excuse me เธอ I'm sorry จะมีความสุภาพกว่าว่าเราจำชื่อเขาไม่ได้ การจำชื่อเขาไม่ได้เนี่ยใน culture ของฝรั่งเนาะไม่ว่าจะเป็นประจำหรือว่าที่ทำงาน I'm sorry มีความสุภาพขึ้นไปอีก แล้วควรจะใช้ในกรณีที่เขาบอกชื่อเราแล้วแล้วเราจำไม่ได้จริงๆ I'm sorry คุยขอโทษจริงๆนะคะจำไม่ได้ ชื่อคุณเนี่ย พูดยังไงอีกทีนะคะ Sorry, how do you say your name again? พิมพ์เข้ามาเลย เออ นะ ใครในนี้รู้สึกว่าใครในนี้ใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานบ้างเออฉันอยากรู้ ฉันจะได้รู้ว่าฉันจะต้องแบบว่าเบี่ยงเบนเข็มทิศไปในทางประจำวันหรือว่าทำงานเวลาที่สอนทำงานให้พิมพ์ W เรียนให้พิมพ์ว่าตัว S ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยให้พิมพ์ตัว D คุณอยู่ในทีมไหนคะ W S หรือว่า D คะ ใน TT นะคะ เข้ามาอีกรอบหนึ่ง ช่วยแม่หน่อย กดความรู้สึกให้แม่หน่อยเข้าใจมาค่ะ เข้าใจมาค่ะ ในสีฟ้าอย่าพลาดกดความรู้สึกให้แม่หน่อย ถ้ามาครั้งแรกให้พิมพ์ว่าแรก slash ด้วยชื่อเล่น ส่วนใน GI แนะนำตัวหน่อยแรก slash ด้วยชื่อเล่นมาค่ะ เออ ในนี้ฉันบอกเลยไปหาในอากูก็ไม่มี ต้องเป็นประสบการณ์ล้วนๆ เคยทำงานต่างประเทศ เคยไหมเคยค่ะ เคยทำงานออสเตรเลียสิงคโปร์นะคะ ได้คัดเลือกจาก 500 คนไปทำงานที่สิงคโปร์ได้เงินเดือนหลักแสนตั้งแต่อายุ 26 เออ เคลมก่อนเลย ทุกคนจะได้มีกำลังใจ เฮ้ย ฉันมีไอดอลแล้ว เออ ฉันมีไอดอลแล้ว ฉันอยากไปทำงานต่างประเทศให้โหวตเลขหนึ่ง ฉันอยากไปทำงานต่างประเทศให้โหวตเลขหนึ่งคุณปอน คุณอ้อม คุณชาว ใช่ไหมคะ คุณแอล คุณมี คุณโฟน สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีทุกคนนะคะ เธอใครอยากไปทำงานต่างประเทศ หรือใครอยากจะทำงานในบริษัทต่างชาติ เพราะว่าจะแบบจะเพิ่มเงินเดือน ให้พิมพ์เลขหนึ่งมารัวนะคะ Forgive me โอ้อันนี้อีก option หนึ่งนะ ถ้าเราลืมชื่อเขาสามารถใช้นี้เห็นไหมสังเกตไหมเราจะไม่ใช้ excuse me เลย เพราะว่า excuse me มันไม่ควรใช้ในกรณีนี้เลย เพราะว่าเราจำชื่อเขาไม่ได้ มันเป็นเลเวลแรกที่แบบ มันไม่ควรอะเธอเข้าใจไหมเลเวลที่ 2 ควรจะใช้คือ I'm sorry กับ forgive me ให้อภัยฉันด้วย เพราะการจำชื่อคนคนนั้นไม่ได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ร้ายแรงนะ เธอเข้าใจใช่ปะคือเขาบอกเธอมาแล้ว แล้วเหมือนเธอแบบไม่สนใจเขาหรอ ไม่ได้ฟังเหรอ เออ ไม่ให้ความสำคัญกับฉันเลยเหรอ คุณมิ้นสวัสดีค่ะ เออ มีใครอีก โอเค forgive me อ่ะ ตอนนี้เราจะมา test grammar กัน What ตืดตืดตืด you say your name ตืดตืดตืดข้อ A เธอจะใช้ do กับ is พิมพ์ A ข้อ B เธอจะใช้ did กับ was พิมพ์ B ครูสวยมาก อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะยังไง test grammar มาเลย แล้วแม่เนี่ยจะมีเทคนิคนะคะ วิกจะมีแชร์เลยว่าเราจะพูดถูก grammar ได้แบบคิดไวตอบไวได้เลยง่ายมากๆ เอาไปใช้โพสต์ใน GI ก็ได้ เอาไปลงโซเชียลก็ได้อะไร grammar จะถูกแบบงงๆไปเลยนี่ เราจะมีวิธีเทคนิคบอกนะคะ ใครตอบข้อ A ใครตอบข้อ B 5 4 3 ใน GI เข้าไปในสีฟ้าหรือใน TT ก็ได้นะคะ จะมีจอให้ดู ข้อ A ผิดค่ะ ใครตอบข้อ A แปลว่าทั้งชีวิตฉันพูดแต่ present sim ให้พิมพ์ว่าฮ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 ่าหัวเราะเข้ามาด่วนค่ะ จริงแม่คิดอะไรไม่ออก present sim ชัวร์กว่า เพราะว่าฉันชิน I get used to present simple tense. I always make sure that I can speak it correctly with the present simple tense in my daily life. <laughs> And I'm going to use this all the way until the end of my life. ก็คือฉันจะใช้ present sim ต่อไปจนจบชีวิตฉันเลย Forgive me. What did ทำไมถึงใช้ did? What you say your name? เพราะว่าอะไรนางพูดชื่อไปแล้ว อย่านะ อย่าใช้ do นะ เพราะนางพูดชื่อไปแล้ว เธอไม่สนใจเขาหรอ เธอไม่ให้ความสำคัญกับเขาเลยใช่ไหม เธอก็เลยใช้ do เพราะถ้าเกิดเธอใช้ do แปลว่าอะไรคะ เธอไม่เคยได้ยินชื่อเขา กรีดกรีดมาด่วนเลย จริงเหรอแม่ใช้ tense ผิดชีวิตมันบัดซบอย่างนี้เลยเหรอ ให้พิมพ์ว่ากรีดมาเร็วเห็นไหมใช้ tense ผิดแปลว่า 1 ignore 2 ไม่สนใจกูเหรอ ไม่สนใจใช่ไหมเออได้ งั้นไม่ขายไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อของเธอแล้ว เออ3 What did you say your name was? เพราะว่าอะไรคะ เขาบอกชื่อเขาไปแล้วเป็นอดีตไปแล้ว เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษอดีตของ is คือ was จบ เพราะฉะนั้นทั้งประโยคใครอยากเก่งให้พิมพ์ทั้งประโยคเข้ามาเลยค่ะ What forgive me ให้เลือกระหว่างสองอันเวลาจำชื่อใครไม่ได้ I'm sorry อย่าใช้ sorry อย่างเดียวนะ sorry จะไม่สุภาพเท่ากับ I'm sorry I'm sorry ในภาษาอังกฤษเวลาฝรั่งพูดว่า I'm sorry คือเขาขอโทษจริงๆอะ I'm sorry กับ forgive me, either way you can use both of them. It's good in case when you don't memorize their name. What did you say your name was? แปลว่าเมื่อกี้คุณชื่อคุณว่าไงนะคะ ต้องให้อภัยฉันด้วยนะคะ คือแบบจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ตายแล้วไว้ไลฟ์วันนี้ไฟลุกมากให้ส่งไฟลุกเข้ามาให้หน่อย ช่วยบอกหน่อยได้ไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ ตอนนี้ประมาณ 500 กว่าคน เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยว่าทำไมถึงเข้ามาดูไลฟ์นี้ชอบอะไรในคอนเทนต์วันนี้ พิมพ์มาให้หน่อยได้ไหม please. If you like this content or this lesson, then I will give you more. I will try to do more often. So as long as I know you like it because of what are the reasons why you like it. พี่สวยชอบครูสวยและเก่งอ้าวสรุปไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาเลยเหรอ <laughs> แกถ้าหนังหน้าไม่ได้นี่คือแบบว่านักเรียนไม่เรียนด้วยแล้วนะ ผ่านมาครูสวยเลยแวะ เออเลิศ beautiful teacher โอเค ไม่เกี่ยวอะไรกับการเรียนเลย เออ <laughs> เธอฉันควรจะดีใจใช่ไหมโอเค ขอบคุณค่ะ เข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ครูสวยครูสวยสนอนสอนสนุกสอนสนุกเออสนอนสนุกตอนนี้ประมาณ 500 600 เออเลิศโอเค ฉันควรจะดีใจ ไม่เป็นไรแม่สอนอะไรก็ได้ใช่ไหมแม่สอนอะไรก็ได้ใช่ไหมคือมันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลยใช่ไหม ได้ต่อฉันมัก <laughs> ชอบวิธีสอนครูสอนสนุกค่ะ you beautiful good energy ดีเวอร์ค่ะ ได้ฝึกแต่งประโยคไว้พูดค่ะ โอเค I like okay why you like it then why do you like it นำไปใช้ได้จริงค่ะ ตอนนี้แม่แคปเลยค่ะอะไรนะคะ น้องมิวมาตลอดเลย thank you so much ไลฟ์พี่วิกดูทุกไลฟ์เพราะมีอธิบาย grammar ได้เข้าใจไม่ท่องจำตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอบคุณค่ะ ไปต่อตอนนี้ประมาณ 600 กว่าคนนะคะ เราจะอยู่กันอย่างหนาแน่นเคาะใจให้แม่อีกหนึ่งรอบค่ะ ฉันมักทำสิ่งนี้เสมอ เฮ้ย ฉันบอกเลย ชอบการออกเสียงครับสาบานขอบคุณค่ะ ต่อค่ะ ฉันมักทำสิ่งนี้เสมอแม่บอกเลยว่าข้อนี้คนตกมาตายเยอะ เป็น grammar ในที่ทำงาน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วย แต่เวลาใช้ในที่ทำงานเนี่ย มันก็จะยิ่งดู professional เข้าไปอีก ว่าแบบโอ๊ย คนนี้แม่งดูโปรภาษาโปรมาก ดูน่าเชื่อถือเพราะแม่พูดเลยนะ ว่าการที่ฉันแข่งจาก 500 คนแล้วเขาเลือกฉันเนี่ย เธอคิดว่าภาษาฉันดูไม่ดีเหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ปะภาษาเนี่ยจะต้องคัดเกลามาอย่างดี ต้องรู้ว่าเราจะพูดตรงไหนทำยังไงและที่สำคัญมั่นใจแล้วที่สำคัญคืออะไร พูดแล้วเขาเชื่อในสิ่งที่แม่พูดเข้าใจปะต้องพูดรู้เรื่องก่อนอันดับแรก 2 ต้องมั่นใจ 3 ต้องมีการปรับคำให้ดู professional มากขึ้น ถ้าแม่บอกว่า I like to do this always มันก็ดูไม่ดีเท่ากับสิ่งนี้อ่ะลองดู ฉันมักทำสิ่งนี้เสมอเลย ข้อนี้จะเป็นการกระทำที่เราต้องการจะบ่นว่าแบบ โอ๊ยรำคาญตัวเองว่ะหรือมันเป็นอะไรที่มันตลก แต่เรามักทำเสมอเลย เช่นแบบ อยู่ในห้องเรียนก็แบบหลับตลอดเลย อยู่ในห้องประชุมฉันก็หลับตลอดเลย เวลาเจ้านายพูดอะไรก็หาวตลอดเลย คือมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำบ่อยๆ แล้วเรารู้สึกตลก แต่ก็รำคาญด้วยรำคาญตัวเองนะคะ เราจะใช้อะไรข้อ A am always แล้วตามด้วย verb ing ข้อ B am I always แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งเอาง่ายๆว่าข้อ A ใช้ present con ข้อ B ใช้ present sim A หรือ B A or B A or B ยังไงดี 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 เออ ใครตอบ B ก็คือแบบว่าแม่ก็เมื่อกี้หนูตกม้าตายไปแล้วนะคะ ก็คือฉันจะไม่ใช้ present sim ตลอดชีวิตฉัน ให้พิมพ์ไม่เลข5มาเร็วๆเร็วๆเธอมันฮาวอะเธอฉันฮาคนเดียวเหรอ ฉันรู้แล้วว่ารูปน้ำลายพุ่งอ่ะมันไม่ใช่น้ำลายพุ่งเว้ยก็คือเป็นรูปน้ำตาขำจนน้ำตาเล็ดอ่ะขอรูปนั้นมาค่ะ ขออีโมรูปนั้นมาค่ะ ข้อ B ผิด เพราะว่าคือมันก็ไม่ได้ผิดอะนะ แต่ว่าข้อ B เนี่ยมันเป็น present sim มันบอกแค่ว่า ฉันทำอะไรเป็น routine เสมอใน present sim อะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ present simple tense เนี่ยมันบอกแค่ว่ามันไม่มี layer เหมือน present con layer คือความ complicated ของความหมาย present sim จะบอกแค่ว่าฉันทำอะไรเสมอ routine เช่น ตอนเช้าตื่นมากินข้าวทุกวันเลยออกกำลังกายทุกวันเลยเวลานี้อย่างนี้แค่นี้ แต่ว่า present con เนี่ยฉันบอกเลยว่าการันตีข้อนี้ 100%ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน เพราะไม่มีสอนในหนังสือนะคะ ข้อนี้เนี่ยแม่เอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวเลย จากการทำงานในต่างประเทศ ฉันรำคาญว่ะโอ๊ยแบบรำคาญตัวเองว่ะ annoy ตัวเองว่ะ แต่มันก็ตลกนะ มันก็เป็น funny habit อย่างหนึ่งนะ มันก็เป็นอะไรที่ฉันทำบ่อยๆ แต่มันก็ตลกอะ่ะ เราจะใช้ present con ค่ะ เพราะฉะนั้น present con ก็คือ am always ต้องใช้ always ด้วยนะ am always แล้วตามด้วย verb ing ค่ะ เลิศมากให้พิมพ์ว่าเลิศอย่างเงี้ย เลิศ ถ้าเธอบอกว่า oops I'm wrong จะแปลว่าฉันผิดทำอะไรผิด ให้พูดแต่พูดได้นะไม่ผิด แต่ถ้าเกิดอยากจะพูดว่าเมื่อกี้ฉันตอบผิด I got it wrong หรือ I answer it wrong ก็ได้เหมือนกัน เลิศ โอเค am always แล้วตามด้วย verb ing ใครอยากเก่งขึ้นไปกว่านั้นว่าไลฟ์นี้ฉันจะไม่เข้ามาเรียนแล้วแบบว่าเสียเวลาของฉัน เสียเวลาในชีวิตฉันฟรี ฉันต้องจำได้เอาไปใช้ได้ด้วย am always แล้วตามด้วย verb ing มาค่ะ เราจะได้แต่งประโยคได้ด้วย ทีนี้เราจะได้ฝึกแต่งประโยคด้วย เห็นไหมสังเกตไหม ใครเข้ามาในไลฟ์แม่จะได้ฝึกแต่งประโยคตลอดนะคะ am always ตามด้วย verb ing ใครที่พิมพ์มาขอให้สาธุ ฉันจะเสกเวทมนต์ให้เธอจำได้ค่ะ อ่ะเล่นสายมูละ อ่ะไปต่อ ฉันเนี่ยเผลอหลับ ใครแต่งประโยคไม่คล่อง คิดไม่ออก grammar ผิดเสมอ ให้พิมพ์เลขหนึ่งมาด่วนแล้วน้ำตาเล็ดมาด้วย ต่อไปนี้จะแจกเทคนิคการแต่งประโยคให้คล่อง ไปเลขหนึ่งฉันเลขหนึ่งทั้งไลฟ์ am always เผลอหลับ ในที่ประชุมตลอดเลยเผลอหลับคือคำว่าอะไรก่อนขึ้นต้นด้วยตัว F และตัว A อะไรหนึ่งเออ พูดไม่คล่องกันทั้งไลฟ์ก็เลยมาดูแม่นี่ไง พูดคล่องจะมาไหมทุกคนบอกว่า อ่ะเร็วๆยังไงนะ F เติร์ดเติร์ดโอ้ยมีคนส่งดอกไม้ให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ F A อะไร fall asleep นะ สะกดดีๆนะ fall asleep ถ้าเกิดเราบอกว่า I'm always sleep อ่ะ sleep ไม่เหมือนกับ fall fall asleep sleep แปลว่าเธอหลับไปเลยเว้ย เธอหลับไปแล้ว เธอไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ fall asleep เป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ย เออ เหมือนจริงไหม <laughs> เหมือนจริงไหมเธอ เหมือนจริงไหม คือแบบว่าหลับแล้วกำลังแบบค่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่าแคปไปนะ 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 เหมือนแบบค่อยๆหลับ ค่อยๆไหลตายไปเธอเข้าใจปะ I'm always fall asleep ผิด เพราะว่าแม่บอกแล้วไงว่าโครงสร้างมันอยู่ตรงนี้ am always ตามด้วย verb ing present con คืออะไร subject ตามด้วย is am are ก็คือ am ไง แล้วตามด้วย verb ing ไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะบอกว่า เฮ้ย เน้นย้ำเลยว่า ต้องการจะสื่อสารว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ฉันทำเสมอเลยว่ะ แล้วฉันรำคาญ แล้วฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันตลก เราต้องใส่ always ด้วย นี่คือกฎของมันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าถ้าเราเรียนเรา stick ตำอะไรนะคะตำนานบาง <laughs> ถ้าเธอบอกว่า I always fall asleep แปลว่าเธอทำตลอดเลยทุกวัน ซึ่งเธอใช้ present sim ตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ I'm always fall asleep อย่างเงี้ยคือผิด grammar 2 ถ้าเธอบอกว่า I always fall asleep เป็น present sim ผิดเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ใช้ในบริบทนี้ แปลว่าเลือกใช้ grammar ผิดและความหมายจะผิดเลย เพราะถ้าเธอใช้ present sim จะแปลว่าเธอเผลอหลับทุกวัน มันเป็นไปไม่ได้ไงความเป็นจริงถูกเปล่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นความหมายกับ tense เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีผลกระทบ เขาก็เลยใช้ I'm always falling asleep in falling asleep เติม ing นี่ไงคนที่พูดไม่คล่องเนี่ย ถ้าเกิดเธอ stick with it แปลว่าอะไร stick with it คือเวลาที่เราฝึกเนี่ย เรามีโครงสร้างไว้บนหัวก่อนทุกครั้งที่เราฝึก am always ตามด้วย verb ing โอเคนะ โอเค ต่อไปเราจะเอาคำศัพท์ใหม่ๆ มาเติมเข้าไปในโครงสร้างนี้ am always falling asleep ในที่ประชุมประชุมเติม s หรือเปล่า พิมพ์มาเลยว่าเติมหรือไม่เติม เติมพิมพ์ yes ไม่เติมพิมพ์ no เป็น grammar I am falling asleep ต่อให้แม่ด้วย ที่ไหน asleep กับ sleep ไม่เหมือนกัน asleep ก็คือแบบอย่างที่แม่บอกอ่ะ มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ย แต่ asleep กับ sleep เหมือนกันนะ คือหลับไปเลย แต่ falling อ่ะ มันมีการบอกว่าอย่างเงี้ย เธอเข้าใจปะ falling อ่ะ ค่อยๆไหลอ่ะ ค่อยๆไหลไปอย่างนี้ไงเออ เพราะฉะนั้น <laughs> am อ่ะ meeting เติมหรือไม่เติม เติม I'm always falling asleep in meetings เพราะว่าอะไรคะ ใครที่งงตลอดเลยแม่ เวลาที่แบบเวลาฉันจะเขียนอะไรลงโซเชียลเนี่ย ฉันไม่กล้าเลย เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าอันนี้เติม s อันนี้เติม ed อย่างเงี้ย เออ มีใครงงไหมอยากได้เทคนิคง่ายๆไหมให้แม่จัดให้ไหมเทคนิคง่ายๆคืออะไรรู้ป่ะ เอาไหมเอาพิมพ์ว่าเอา เทคนิคง่ายๆ ที่เข้าใจ grammar ทุกตัวอักษรที่ฉันพิมพ์ทุกตัวอักษรที่ฉันจะพูดไป ฉันเข้าใจได้แบบง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องเรียน grammar แบบ present sim เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกอะเอาให้พิมพ์ว่าเอามาเลยอะเอามาจ้ะ อันดับแรกนะคะ in meetings เพราะว่าอะไรคะ เวลาที่เราจะเติม s ed เป็นเนี่ย ฉันไปค้นพบมาแล้วเว้ยเธอ เพราะฉันเป็นคนที่ไม่ชอบ grammar มาก่อน และฉันไม่เคยเข้าใจเลยเวลาเรียนไวยากรณ์อะไรอะไรเยอะแยะไปหมด อันดับแรกที่ฉันค้นพบมาคือ เธอจะต้องเข้าใจสิ่งพวกนี้เป็นเหตุเป็นผล มันคือ fact มันคือความจริง ฉันต้องการจะบอกว่า เฮ้ย ฉันทำเสมอเลย เสมอแปลว่ามีหลายประชุมที่ฉันทำถูกป่ะ ความเสมอตรงนี้คือแบบ ฉันน่ะเผลอหลับในที่ประชุมตลอดเลยแปลว่ามากกว่าหนึ่งประชุม อันนี้ fact ที่หนึ่ง fact ที่สองถูกป่ะ เพราะฉะนั้น meeting ในเติม s ไง อันนี้อันที่หนึ่ง ต่อไปนะ อันที่สองคืออะไร เดี๋ยวฉันจะบอกให้ ฉันบอกว่า เอ้ย เนี่ยผมฉันเนี่ย ฉันเพิ่งที่จะแบบไปทำมาใช่ไหม แต่ถามคุณหมอแล้วนะ คุณหมอบอกว่าท้องอยู่ก็ทำได้ แต่ว่าแค่แบบ คือ make sure ว่าเราใส่หน้ากากแบบหนาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเขาไม่อยากให้เราสูดเข้าไปแต่ทำได้ ทีนี้ปุ๊บ ฉันก็เลยบอกว่าฉันน่ะสระมาแล้ว 5 ครั้ง five time เติม s ป่ะ เติม เพราะว่ามี 5 ครั้งถูกป่ะสระมาแล้วสระมาแล้วก็เลยจะกลายเป็น wash เติม ed เข้าใจยัง ง่ายไหม ง่ายพิมพ์ว่าง่ายมาหน่อย เธอมันมีแค่นี้จริงๆ แต่ว่าคือถ้าเกิดเราฝึกไปเรื่อยเราจะเริ่มเข้าใจว่า อ๋อทำไมตรงนี้เขาเติม ed เพราะว่าต้องการจะบอกว่าฉันสระมาแล้ว 5 ครั้ง ก็พูดง่ายๆเลยว่า five times wash เพราะว่าสระไปแล้วเลยเติม ed เราไม่จำเป็นต้องเขียนว่า five time wash already ไม่ต้องมี already เลย เพราะว่าง่ายมากแม่เยี่ยวมากเออ <laughs> เขาพูดกันอย่างนี้ใช่ไหมว่าเยี่ยวมาก คือเธอต้องฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเธอจะเข้าใจว่าแบบมันไม่ยากอะคือการที่เขามี grammar ขึ้นมาเพื่อที่ว่าเขาจะได้พูดแล้วกระชับขึ้นง่ายขึ้นสั้นลงโดยที่ไม่ต้องแบบ oh I have already watched five time already อะไรแบบนี้เธอเข้าใจไหมอ่ะ อันนี้แบบกรุบกริบไปต่อ สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะบอกว่า เฮ้ย วันนี้เธอเห็นวิกที่ทำงานหรือเปล่า คุณเห็นวิกที่ทำงานไหม คุณเห็นวิกที่ทำงานไหม แต่ตอนที่แม่ถามเพื่อนเนี่ย มันยังอยู่ที่ทำงานอยู่ ยังเป็นวันนี้อยู่ เธอจะใช้ข้ออะไร ข้อ A did you see ข้อ B have you seen ไป A หรือ B มีหลายคนบอกว่า อุ้ยแม่ไม่สอน grammar เลย วันนี้ไง grammar แต่เป็น grammar สไตล์นัทวราไง สไตล์นัทวราคือแบบไม่ มันเป็นสไตล์เนี้ยเธอเข้าใจไหม <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆ ยากน้อยลงน้อยลง เออ เป็นการให้กำลังใจตัวเองที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ขำต่อ ในนี้เนี่ยใครใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานอะโชว์ตัวหน่อยพิมพ์ W มาเร็ว ใครอยู่ในทีมแบบไม่แม่หนูใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า ข้อ D พิมพ์ตัว D เข้ามา ฉันอยากรู้อะฉันจะได้ทำบทเรียนมาสอนถูกเธอเข้าใจปะฉันอยากรู้ว่าคนมาดูฉันเนี่ยอยู่ฝั่งไหนมากกว่ากัน ใครมาเอางี้ใครเข้ามาในทีทีอย่าลืมเคาะใจให้แม่นะเขย่าใจเร็วไปเขย่าใจเออมาแล้วอะไรเงี้ย ส่วนในสีฟ้าไปกดความรู้สึกให้แม่เลย เพราะตอนนี้เนี่ยพี่มาเขาแบบว่าดันดันดันเราลงดำดิ่ง เข้าใจปะตัว D เหรอ D หรือ B อะไรเร็วเธออยู่ในทีมอะไรเนี่ยฉันเริ่มงงแล้วหนูใช่มากแม่คืออะไรอะอันไหนอะไม่ใช่เลยสักตรง แต่ชอบภาษาอังกฤษคืออะไรอะไม่ใช้อ๋อไม่ใช้เลยสักตรงจริงเหรอแล้วใช้อะไรทำอะไร เอามาทำเอามันไปทำอะไร บอกมาซิข้อ A หรือข้อ B ข้อ A ผิดค่ะ ใครตอบว่า did you see ใครตอบว่า did you see ใช้ทำงานส่วนใหญ่ค่ะ เออ ใครอยากได้คอร์สภาษาอังกฤษในที่ทำงาน ให้โหวตเลข B ไม่เอาเลข B คืออะไรวะ <laughs> ให้โหวตให้พิมพ์ว่า ขอมาเลย ขอคอร์สนี้เลยแม่ เอาคอร์สที่หาไม่ได้จาก Google เอาขอคอร์สที่แบบหนูหาไม่ได้จากหนังสือทั่วไป ขอจากสมองแม่เลย เอาแบบนี้เลย ให้พิมพ์ว่าขอ ฉันบอกเลยนะว่าแพง สู้ปะล่ะถ้าพิมพ์ว่า ถ้าสู้พิมพ์ว่า ก็มาเลยจ้ะ ก็มาเลยจ้ะ พอดีว่าเงินเต็มกระเป๋า หรือเปล่า อะไรนะ ใช้ตลอดผิดตลอดครับ เออไม่
ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษ สั่งซื้อได้เลยที่ www.englishnatvaravik.com หรือแอปพลิเคชัน VN English Anywhere now available on Android and iOS.